พิบูลมังสาหารปลอดการเผาในพื้นที่การเกษตร วันที่ 16 มิถุนายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา นางวิภาวดีสาธรราช เกษตรอำเภอพิบูลมังสาหาร พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอพิบูลมังสาหาร จัดกิจกรรมกระบวนการส่งเสริมการรวมกลุ่ม การสร้างเครือข่ายเกษตรกรปลอดการเผา กิจกรรมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ภายใต้โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.บ้านม่วงฮี หมู่ 8 ตำบลดอนจิก โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจของเกษตรกร ในการนำเสนอทางเลือกการใช้เทคโนโลยีทดแทนการเผา สร้างการมีส่วนร่วมของเกษตรกรในการป้องกันแก้ไขปัญหา และจัดทำแผนชุมชนเพื่อการแก้ปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรในระยะยาว ในการนี้นายสมมาตรโพธินายอำเภอพิบูลมังสาหาร ได้ให้เกียรติเป็นประธานในการดำเนินกิจกรรม พร้อมด้วยหน่วยงานภาคีภาครัฐ อาทิ ปศุสัตว์อำเภอ พัฒนาการอำเภอ สัสดีอำเภอ สถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานี องค์การบริหารส่วนตำบลดอนจิก ผู้นำชุมชนตำบลดอนจิก เดินทางมาร่วมกิจกรรม และพบปะเกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 60 ราย ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย กิจกรรมที่ 1 การทบทวนองค์ความรู้ การสร้างการรับรู้ และการสร้างเครือข่ายเกษตรกรปลอดการเผา กิจกรรมที่ 2 การถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ จากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร สู่การเป็นวิทยากรเกษตร ด้านปลอดการเผา โดยวิทยากรจากสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานี กิจกรรมที่ 3 จัดเวทีชุมชนเพื่อวิเคราะห์ปัญหาในพื้นที่ และจัดทำแผนชุมชน ด้านการแก้ปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร จัดตั้งคณะกรรมการผู้แทนกลุ่มเกษตรกรปลอดการเผาระดับอำเภอ พร้อมจัดทำมาตรการทางสังคม และแนวทางปฏิบัติที่จะนำไปปรับใช้ในทุกชุมชนของอำเภอพิบูลมังสาหารต่อไป ทั้งนี้ภายในงานในอำเภอพิบูลมังสาหารยังได้มอบเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทาน ในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญที่อำเภอพิบูลมังสาหารได้รับจัดสรรมอบให้กับตัวแทนเกษตรกรที่มาร่วมงานด้วย และสำนักงานเกษตรอำเภอพิบูลมังสาหารได้มอบปัจจัยการผลิตทางการเกษตร อาทิ เมล็ดพันธุ์ผัก สารเร่งพอดอ สารชีวพันธุ์ และสารปรับปรุงดิน ให้กับนายอำเภอพิบูลมังสาหาร เพื่อสนับสนุนกิจกรรมโครงการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ในการจัดงานในครั้งนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอพิบูลมังสาหาร ขอขอบคุณนายอำเภอพิบูลมังสาหาร ประธานในพิธีเปิดกิจกรรม หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน ผู้นำชุมชนตำบลดอนจิก นายหนูศรีสาสีมา ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เจ้าของสถานที่ และพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมงานทุกๆท่าน